ที่สี่สิบสี่ เป็นอะไรไป ฝันร้ายงั้นเหรอ ไม่ต้องกลัวนะ ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว ฉัน ฉันผิดไปแล้ว ขอโทษ อย่าเกลียดฉันเลยนะซูหยาง ฮะ ฝันเกี่ยวกับฉันงั้นเหรอ หยุนเชิง หยุนเชิงนายเป็นอะไร เออ เออ หยุนเชิง โรงพยาบาล ฮะ เชิญเชิญ เอ๊ะ เยอะแล้วพี่มา พี่ครับ คิดไม่ถึงว่าจะหมดสติไปเพราะไข้ขึ้น สุหยางโทรเรียกหนึ่งสองศูนย์พอตื่นมาก็มาอยู่ที่นี่กับพี่จิ้งล้อเลยสิเนี่ยโอ้ยตายแน่เลย นายเป็นอะไรไป เกิดอะไรขึ้น ได้รับบาดเจ็บตรงไหน ได้ทำการตรวจร่างกายหรือยัง พี่ไม่ต้องเป็นห่วง ผมไม่เป็นไรครับ แค่เป็นไข้นิดหน่อยเอง เจ้าคนคลั่งรักน้องชายนี่มาไวจริงๆ ไม่ใช่แค่การเป็นไข้ แต่ตาของเซียวเฉินเริ่มมีอาการปวดอีกครั้ง ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร ขนาดนี้แล้วนายยังบอกว่าไม่เป็นอะไรอีกเหรอ เชิงเชิงหลายปีมานี้ ตานายไม่เคยมีอาการปวดมาก่อนเลย แต่ตอนนี้กลับเริ่มมาปวดอีกแล้วงั้นเหรอ เออ อาจจะเป็นเพราะพิษไข้ก็ได้ ไม่เป็นไร ไม่ได้เจ็บมากอะไร อีกอย่างพี่จิ้งได้ฉีดยาลด ปวดให้แล้ว ตอนนี้ผมรู้สึกดีขึ้นมากแล้ว ใช่ไหมครับพี่จิ้ง ยาลดปวดไม่ได้ช่วยอะไรมาก มันเป็นแค่การปลอบ ใจทางจิตวิทยาเท่านั้น ฮะ เป็นห่วง เอ้ย กดดันเว้ย ถ้ามันเป็นแค่ การปลอบใจทางจิตวิทยา พี่ก็ไม่ต้องพูดออกมาก็ได้ เอ้ย ฉันยังมีคนไข้ที่ต้องไปดูอาการ ฉันไปก่อนล่ะ ไม่ต้องอยู่เฝ้านานนักล่ะ เสี่ยวเชิงต้องการการพักผ่อน ได้ อีกเดี๋ยวฉันไปหานายที่ห้องทำงาน หยุนเชิง ตานายยังเจ็บอยู่ไหม เอ๊ะ ซูหยาง ฉันเกลียด เจ็บปรี๊ดขึ้นมาเลยจ้า ไม่ต้องห่วงไป ฉันไม่เป็นอะไรมาก ชิ ทำไมเจ้านี่ถึงได้อยู่ที่นี่ด้วย ฮะ ในเวลาแบบนี้ อย่าให้มันมาวุ่นวายที่นี่ เจสัน รีบจัดการ ฮะ รีบจัดการมัน พี่ หยุนเชิง เชิญเชิญ ผมจำได้ว่าผมเคยบอกพี่ว่าซูหยางกลับมาแล้ว ตอนนี้พักอยู่ที่บ้านผม พี่ไม่ได้เห็นเขานานแล้วคงจำไม่ได้สินะ เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องของพวกเรา ฮะ เอ้ยพี่ พี่ใหญ่ ผมต้องขอโทษด้วยที่กลับมาหลายวันแล้ว แต่ยังไม่ได้ไปทักทายพี่เลย พี่ใหญ่ท่าทางแปลกๆ จำฉันไม่ได้จริงๆงั้นหรอ ต่อให้ไม่รู้จักกัน แต่ท่าทางแบบนั้นก็แปลกอยู่ดี อืม พี่ใหญ่ เออ เฮ้ย เฮ้ย ซูหยาง ขอโทษด้วย ที่เมื่อกี้ฉันจำนายไม่ได้ โถ่ย ทำไมต้องให้ฉันแกล้งแสดงว่าสนิทสนมกับหุ่นยนต์นี้ด้วยเนี่ย น้องชายโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ไม่น่ารักเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เพื่อ เอ ไอ ถึงกับดุฉัน ให้ตายสิ